กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะ คุณผู้ชมค่ะเวลาเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวเนี่ยสภาพอากาศจะแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความเสี่ยงมากต่อการเกิดเหตุเพลิงไหม้หรืออัคคีภัยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงคนเตือนภัย เราจะมาเตือนภัย มีคำแนะนำถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับไฟทุกประเภท เพื่อที่จะช่วยลดความเสี่ยงและป้องกันการเกิดเหตุเพลิงไหม้หรืออัคคีภัยรายละเอียดน่าสนใจทีเดียวไปติดตามด้วยกันค่ะ อากาศในช่วงฤดูหนาวจะแห้งแล้งจะมีความชื้นต่ำและมีลมกระโชกแรงนะคะส่งผลทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยมากกว่าปกติและอาจก่อให้เกิดไฟป่าเมื่อเกิดเพลิงไหม้ก็อาจจะลุกลามได้เร็ว ยากต่อการควบคุมของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและอาจสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังในทุกๆการประกอบกิจกรรมต่างๆที่อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญของเพลิงไหม้ได้ค่ะ ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงมีการออกข้อแนะนำที่เราควรปฏิบัติดังนี้ จัดระเบียบบ้านให้ปลอดภัยจากเพลิงไหม้ด้วยการจัดวางสิ่งของภายในบ้านเรือนให้เป็นระเบียบไม่กีดขวางประตูหน้าต่างบันไดทางเดินโดยจัดให้มีเส้นทางอพยพหนีไฟทางเข้าออกบ้านหลายเส้นทางถ้าหากเกิดเพลิงไหม้จะได้ใช้เป็นเส้นทางอพยพหนีไฟได้อย่างรวดเร็วติดตั้งเหล็กดัดประตูหน้าต่างแบบที่สามารถเปิดปิดได้อย่างน้อยห้องละหนึ่งบานรวมถึงจัดเก็บกุญแจประตูบ้านประตูเหล็กดัดในจุดที่หยิบใช้งานได้สะดวกถ้าหากเกิดเพลิงไหม้จะได้หนีไฟได้อย่างทันท่วงทีค่ะ กำจัดวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงเช่นกระดาษหนังสือพิมพ์ไม้ขีดไฟเศษไม้เป็นต้นเนื่องจากเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีที่ทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วแยกเก็บสารเคมีที่ติดไฟง่ายในบริเวณที่แห้งอากาศถ่ายเทสะดวกห่างจากแหล่งความร้อนที่เป็นตัวเร่งให้เกิดเพลิงไหม้แล้วเลือกใช้กระถางธูปเชิงเทียนและที่เขี่ยบุหรี่ประเภทที่เป็นภาชนะทนไฟเพื่อป้องกันไฟลุกลาม ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์โดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ในบริเวณแสงแดดส่องถึงฝนสาดและใกล้กับแหล่งความร้อนพร้อมทั้งหมั่นสังเกตความผิดปกติของอุปกรณ์ไฟฟ้าถ้าหากสายไฟฉีกขาดบุบ บวมสีเปลี่ยนมีกลิ่นเหม็นไหม้ให้ซ่อมแซมหรือทำการเปลี่ยนใหม่ทันทีไม่เสียบปลั๊กไฟหลายอันกับเต้าเสียบเดียวกันหรือเสียบปลั๊กไฟค้างไว้เป็นเวลานานถ้าหากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรอาจทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ค่ะ ติดตั้งระบบป้องกันเพลิงไหม้ โดยติดตั้งเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติ ต่อสายดินอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อป้องกันเพลิงไหม้จากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร จัดวางถังดับเพลิงในจุดที่หยิบใช้งานได้สะดวก รวมถึงติดตั้งเครื่องตรวจจับควันไฟ และกริ่งสัญญาณเตือนไฟไหม้ในบริเวณที่เสี่ยงเพลิงไหม้ เช่น ห้องครัว ห้องพระ เป็นต้น และต้องใช้ความระมัดระวังทุกครั้งที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับไฟ นอกจากนี้ควรระมัดระวังในการประกอบกิจกรรมเกี่ยวกับไฟทุกประเภท ก่อนออกจากบ้านให้ดับธูปเทียนให้สนิท ถอดปลั๊กไฟ ปิดสวิตช์ไฟ และวาล์วถังแก๊สให้สนิททุกครั้ง รวมถึงงดเว้นเผาตอซางข้าว หญ้าแห้ง หรือขยะในช่วงที่ลมพัดแรง เพราะถ้าหากสะเก็ดไฟกระเด็นไปติดวัสดุอื่น ก็อาจทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วและยากต่อการควบคุมค่ะขณะเดียวกันเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว ซึ่งจะมีสภาพอากาศแห้งแล้ง ประกอบกับมีลมกระโชกแรง สภาพดังกล่าวนี้อาจจะก่อให้เกิดไฟป่า ไฟไหม้ หรือมีลมพัดแรง ต้นไม้ล้มทับเสาไฟสายไฟ สิ่งปลูกสร้าง สร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สิน และอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย เราควรต้องหลีกเลี่ยงการจุดไฟหรือก่อกองไฟเพื่อเผาหญ้าในช่วงที่มีลมแรงเพิ่มความระมัดระวังในการจุดไฟ ถ้าหากจำเป็นก็ต้องทำแนวกันไฟและเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเตรียมน้ำสำหรับดับไฟและดับไฟให้สนิททุกครั้งค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร ไม่ก่อไฟเผาหญ้าบริเวณใกล้เคียง หรือใต้แนวเสาไฟฟ้า ดูแลอาคารบ้านเรือน สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาให้มั่นคงแข็งแรงอยู่เสมอด้วย และถ้าหากพบการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรห้ามเข้าไปใกล้บริเวณที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่เปียก เนื่องจากอาจจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วลงพื้น จากนั้นเราต้องรีบปลดสวิตช์ของวงจรไฟฟ้าที่เกิดการลัดวงจรออกทันทีค่ะ ถ้าเกิดไม่สามารถดำเนินการเองได้ ก็ต้องรีบแจ้งช่างไฟฟ้าให้เข้ามาดำเนินการอย่างทันท่วงที และถ้าหากพบต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างล้มทับเสาไฟฟ้า สายไฟฟ้าขาด หรือต้นไม้กิ่งไม้ใกล้กันกับแนวสายไฟฟ้าที่อาจเป็นอันตรายได้ หรือพบเห็นไฟไหม้ใกล้กันกับแนวเสาสายไฟฟ้า ก็ให้แจ้งการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าดำเนินการทันทีค่ะ อย่าลืมนะคะ การเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะป้องกันการเกิดเหตุเพลิงไหม้ อย่างถูกต้องนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ เพราะนั่นหมายถึงความปลอดภัยของตัวคุณเองและครอบครัวค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าหนาวที่มีสภาพอากาศที่แห้งแบบนี้ วิธีการย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เบื้องต้นเลยเนี่ยต้องจัดเก็บสภาพบ้านของคุณให้ปลอดภัยจากเหตุเพลิงไหม้ พยายามกำจัดสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอย่างสมบูรณ์ นอกเหนือจากนี้ก็ต้องมีการติดตั้งระบบในการป้องกันการเกิดอัคคีภัยด้วย และนอกเหนือจากนี้ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษสำหรับทุกๆกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับไฟทุกประเภท ด้วยความห่วงใยกันมาจากทีมงานของรายการคนหลังข่าวค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ